ชาวเมืองแพร่ แห่ซื้อหวยรูปกบไชโยผีน้อย ทำราคาพุ่งแรง หลังมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว ด้านพ่อค้าเผย เลขกระแสมาแรง หาซื้อเกลี้ยง ที่จังหวัดแพร่ บรรยากาศการซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ ไปอย่างคึกคักหลังจากมีพ่อค้าแม่ค้าเมืองแพร่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ลอตเตอรี่หมายเลข สามแปดสี่สามเก้าห้า งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ จำนวนหนึ่งใบ รับโชค หกล้าน โดยนักเสี่ยงโชคต่างหวังว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นรายต่อไป นอกจากนี้ยังพบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลมีรูปการ์ตูนบนหวยเป็นรูปผีน้อยและกบไชโยต่างเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเนื่องจากมีคนบอกปากต่อปากมีการถูกรางวัลใหญ่ติดต่อกันจากสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีรูปดังกล่าวทำให้งวดนี้ลูกค้าตามตามหาให้วุ่น ส่วนพ่อค้าแม่ค้าบางคน หากมีสลากกินแบ่งรัฐบาลรูปกบไชโยผีน้อย หวยใบเดียวจะขายได้ใบละ หนึ่งร้อย บาท ชุดละ สองร้อย บาท และชุดสามใบขาย สามร้อยห้าสิบ บาท ถึง สี่ร้อย บาท หากเป็นเลขดัง พ่อค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแผงตลาดเทศบาลเมืองแพร่ เปิดเผยว่างวดนี้มีลูกค้ามาซื้อสลากกบไชโยและผีน้อยจำนวนมาก หากมีแผงของตน ก็จะต้องพับมุมไว้เป็นสัญลักษณ์ ว่าชุดนี้เป็นกบไชโย และผีน้อย เมื่อลูกค้าถามก็จะได้รับหยิบได้ดู พ่อค้าสลากกล่าวว่าส่วนเลขดังงวดนี้มีแต่คนถามหาเลข สองหกหกสอง ที่เป็นเลขตามกระแสและ หกสี่สี่หก ซึ่งเป็นเลขพอศอใหม่ จนเกลี้ยงแผง แต่มีมาถามซื้ออย่างต่อเนื่องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์ ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ